สนับสนุนข่าวโดย ไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี อาร์ เอ็ม ที ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ จำคุกนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลี
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Weekly Round Up แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เหลืออีกเพียงหนึ่งอันดับเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะโดยศาลฎีกานักการเมืองนะคะก็ได้มีคำสั่งจำคุกหนึ่งปีหมอเลี๊ยบนะคะไม่รอลงอาญาคดีทุจริตแก้สัมปทานไทยคมนั่นเอง ต้องบอกว่าข่าวนี้ได้รับความสนใจมากทีเดียวเลยนะคะ
อืม อืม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  เรื่องอย่างนี้นะในสังคมไทยเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นหรอก
อืม
นะเพราะโดยปกติแล้วโดยเฉพาะสังคมประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ
ค่ะ อืม
เออ มันเป็นสิ่งที่ดีกับสังคม
ค่ะ
นะ ในในส่วนตัวของผมอีกด้านหนึ่งก็คือ ผมเสียดายคือหมอเลี๊ยบเนี่ยนายแพทย์สุรพงษ์เนี่ยเป็นคนที่มีพื้นฐานดีนะ
อืม ค่ะ
เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ
อืม
เมื่อกระโจนเข้าไปอยู่ในวงการเมืองโคลนมันเปื้อนตัว
อืม
ไปทำในสิ่งที่ กฎหมายเขาไม่ให้ทำอ่ะ
ค่ะ
นะ เอ่อ แล้วตอนนั้นน่ะ คือคือวิธีการเนี่ยนะมันเป็น สมัยก่อนเนี่ยการเมืองเนี่ยเวลาเขา เขาเขา หาเงินเนี่ยทำคอร์รัปชันเนี่ยก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเรียกสินบาทค่าสินบนขอแบ่งขออะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
คือคือมันคือมันไม่ได้เรียกอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องใหม่เลย
อืม ค่ะ
มันไปแก้กฎหมาย
อืมค่ะ
ใช่ไหม ไอ้คนที่ได้แล้วก็ได้ผลประโยชน์และผลประโยชน์อันนี้ไม่ใช่ ร้อยล้านพันล้านมันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะจากการที่แก้ตัวเนี้ยนะ
อืม
ทีนี้ คนที่ได้รับผลประโยชน์นี่ เขาคิดว่าหนึ่งเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้คอร์รัปชันเพราะเขาตีความคอร์รัปชันว่าคอร์รัปชันนี้จะต้องไป
ยื่นเงินรับเงินสินบนค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่นะอ่าก็มองกันอีกแบบ
ไปกินเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ใช่ไหม อ่า วันนี้ผลมันออกมาอะไรรู้ป่ะคนที่ได้รับผลประโยชน์นอนตีพุงไปเพราะเขาทำตามกฎหมาย
อืม ค่ะ
แต่คนที่แก้กฎหมายไปอันนี้
อืม
วิธีการแก้กฎหมายผิด
อืม
แล้วตัดสินถึงขั้นไม่รอลงอาญา
ค่ะ
ความผิดมันชัดเจน
อืม
สอบสวนตรวจสอบแล้วขึ้นสงขึ้นศาลแล้วเนี่ย
แล้วก็
เสร็จเลย
ค่ะ
นะมันมันเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่มีพื้นฐานที่ดีๆนะ
อืม
วันหนึ่งอยากจะเข้าไปทำงานรับใช้สังคมต้องระมัดระวังตัว
อืม
ตามการเมืองไทยในอดีตเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปนะ คุณต้องทำงานให้เขาอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
โดยลักษณะถ้า พรรคการเมืองของไทยยังไม่พัฒนา
อืม
ที่คนที่เป็นนักการเมืองมีอิสระและมีจุดยืนของตัวเองมันเป็นพรรคของเจ้าของพรรคเนี่ยคุณต้องไปรับใช้เขาไม่งั้นเขาไม่ให้คุณเข้าไป
ค่ะ อืม
มันเป็นอย่างนี้นะแล้วคุณเคยดูนะจากนี้ไปนะ มันจะมีคดีตามมาอีก
ค่ะ
ไม่รู้กี่คดีผมไม่รู้ล่ะแต่แต่ถ้ามันมีตัวอย่างอย่างนี้แล้วว่า ความยุติธรรมมันจะต้องมีอยู่ในสังคมไทย
อืม
และในที่สุดแล้ว กฎหมายเนี่ย จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่สังคมไทยหวังพึ่งได้
ค่ะ
นะฮะแล้วมันจะมันจะตามมาเรื่อยๆจากนี้ไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าตรงนี้มีความเข้มแข็งและศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
ในการตรวจสอบในการติดตามในการดำเนินการ
อืม
สังคมไทยน่าจะ น่าจะมีความเข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องคิดใหม่ทำใหม่เลย
อืม
นะ
คือเข้ามาเพื่อที่จะทำงานจริงๆ เพื่อที่จะให้จริงๆ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะ
อ่าต้องต้องระวังอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้อ
เออ ผมไม่รู้นะ
ค่ะ
ทำไมต้องทำอย่างนี้เอาเงี้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ทั้งทั้งที่ด้วยสติปัญญาแล้วคุณไม่รู้หรอกว่ามันผิด
อาๆๆๆ ค่ะ อืม แล้วนี่ก็เป็นถึงตำแหน่งระดับสูงด้วยนะคะ
อ่ะ ไม่ใช่ตาสีตาสาเออมันอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเออในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเรายังมี อยู่ใน อยู่ในที่ที่มีความคุ้มครองอยู่อยู่ในตำแหน่งอยู่ใน
อืม
กฎหมายมันทำอะไรไม่ได้อะนะแต่วันหนึ่งพอสังคมมันต่ำมาถึงจุดที่สุดแล้วเนี่ยนะมันมีคนลุกฮือขึ้นมาบอกต้องเอากฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีคนกล้าทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์
อืมๆๆ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มันก็เลยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นนะฮะ
อืม อะ
ก็ดีปีหนึ่งนะโดนปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหนึ่งค่ะ ไม่รอลงอาญาเดินเข้าทันทีเลยนะคะ
เออ เออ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 
อ่ะก็ต้องบอกว่าคิดใหม่ทำใหม่นะคะเป็นบรรทัดฐานใหม่ของสังคมไทยนะคะที่ต้องน่าจับตามองเลย
เออเสียดาย
แต่ว่าตอนนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับ เก้า อันดับข่าวประจำสัปดาห์นี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดช่วงของการชี้ประเด็นร้อนสัปดาห์หน้ามีเรื่องไหนต้องติดตามเป็นพิเศษไหมคะ
อืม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  ประเด็นร้อนในสังคมไทยเนี่ย
อืม
มันจะเป็นประเด็นเก่าๆไปตามเรื่องเก่าๆ
ค่ะ อืม
เรื่องร้อนใหม่ๆเนี่ยความจริงผมก็คิดไม่ค่อยออกนะผมยังคิดว่าในทางที่ดีว่าสังคมไทยจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีแต่ประเด็นเย็นๆเรื่องดีๆปรากฏขึ้นเรื่อยๆเรื่องดีที่ประชาชนก็เคยคาดหวังและเฝ้ารอมานานมันจะค่อยๆดำเนินการมันก็จะ
อ่ะค่ะ ค่ะ
ปรากฏผลให้เห็นนะฮะ
อืม
จนกระทั่ง ไปถึง การประกาศใช้รัฐธรรมนูญ กฎหมายลูกเรียบร้อยเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วก็คิดว่า มองในแง่ดีว่าเมืองไทยถึงเวลาที่จะลุกขึ้นมาแล้วเดินไปข้างหน้าได้แล้ว
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเอาละค่ะแต่ว่าก่อนลากันนะคะต้องขอฝากช่องทางในการรับชมหน่อยนะคะค้นหาที่แฟนเพจ
นะ อ่า
Facebook ค่ะคำว่า Weekly เว้นวรรค Round Up เป็นภาษาอังกฤษก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้เลยและก่อนจากการขอขอบคุณไทยประกันชีวิตริมพูการ์เด้นรีสอร์ทแล้วก็ อาร์ เอ็ม ที ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันคุณเฉลิมพร้อมทั้งทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ